อืม กว่าสิมาฮอด อืม มีผู้ใดสั่งแหน่ สบู่ แม่สวย
สบู่เบิดแล้วโทรหาสาวกุหลาบอีกกันนะ อืมเอาไปอยู่ตัวละฮัลโหล
ฮัลโหลจ้า
เออ เป็นจังไดก็เดี๋ยวนี้คือให้หาโดนแท้สบู่นั่นฮะ โอ้ยผลิตอีหยังออกมาก็ผลิตออกมาหน่อยๆอันมันเบิดแต่มันสองสามมื้อเลยเด้นั่นเหลือก้อนน้อยๆมันละลอดลงอันในห้องน้ำแม่ห้องน้ำแม่คุบน้ำกับบ่ทัน
โอ้ยเนาะ
ผลิตอีหยังก็จะมาพี่ผลิตหน่อยผลิตดิดก็ได้เรียแท้ให้ลูกค้าทาโดนแท้เดี๋ยวนี้ ออกมาจากหมื่นผุนไปหยัง
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาฮอดมื้อเช้านี่ล่ะ
เออจังสั่นได้ไหม
แม่สิเอาจักโหล
ก้อนหนึ่ง
เอาก้อนเดียว โอ้ย ละเลงคือแท้ดอก เอาจักหน่อยเดี๋ยวสิไปส่งเด้อ จ้าจ้าบ่โดนดอก โอ้ยอย่าคล้อง
บาทนี่ นี่มันขายดีคักเนาะโอ้
โอ้ยลมพัดเข้าหน้าเย็นสบายแท้วะ เฮ้ย เสือคือตัวน้อยลงวะ หาโดนปะ
มันหดบ่ ห่วย โดนเติบอยู่เด้คนนั้นว่าข้าวเดียวข้าวเดียวว่าซั่นน่ะกินกล้วยบ่ต้องว่าหลายหน่วยแล้ว
โอ้ยเราถ่ายข้าวเดียวนึง
อืม
อันนี้ สองก้อน
เอาก็สั่งก้อนเดียวก็จะเอามาสอง
โอ้ยก้อนเดี๋ยวบ่มาส่งได้ต้องสองก้อน สองก้อนขึ้นไป
เนาะ จ่ายก้อนเดียวก้อนนึงถึงเลขจังเอาเด้อ
โอ้ย
เป็นหยัง
ถือเลขปานได้แล้วบัดนี้ปีหนึงจะถือจักเทื่อ
หวยงวดนี้ละ
เอาเถอะเนาะ
ฮะ จ่ายก้อนเดียวก้อนนึงไว้เถอะถึงเลขจังเอา
โอ้ยลมเย็นดีเนาะ
คักอยู่ยังวะ
แล้วตอนบ่ายๆสิออกมาถ่ายคลิปบ้านแม่พี่เด้อ
เอา
เดี๋ยวส่งสบู่แล้วก่อนแล้วก็เคลียร์ละครหยังแล้วซะก่อน สิมาถ่ายพี่ละ
เอาสิเข้าสตูอยู่บ่ซั่นน่ะ
เขาแล้วเนาะ
เอาสิเข้าไปหยังจะให้แม่ถ่ายอยู่พี่ล่ะเนาะ
เอาเขาไปเตรียมมุกเตรียมหยังซะก่อน
อ้าว
มึงว่ามีหมู่หลายบ่ ไปโทรมานั่น เอ้า อีแม่โทรมาหยังอะ ฮัลโหล อยู่บ้านแม่คองพี่ ฮะ ให้ไปห้ามจะบอกข้อสอบบึงกาฬ เอาจะไปเฮ็ดหยังพุ่น มาแต่สนามบินอุดร เอารถตู้มันก็ผ่านบ้านเฮาอยู่เด้อล่ะ เจ้าคือบ่ลงบ้านเฮาซะน่ะ เอา สิเสียเปรียบเขา เออเอาซะเนาะโอเคโอเค โอ้ยขอเงิดไหล
อิหยังล่ะ
นั่งรถตู้จากสนามบินอุดร
เออ
ไปลงบขสบึงกาฬ รถตู้ก็ผ่านบ้านเฮาอยู่แหมแทนที่สิลงบ้านเจ้าของ
เอาแล้วคือเฮ็ดจั่งซั้น
เราบอกว่ามันเสียเปรียบเขาจ่ายมาเต็มแล้วว่าซั่น
เอา
โอ้ยจังสิก็มีเนาะ เงืดไหลาย สิได้เข้าบึงกาฬก่อนเนาะบัดนี้
เอาสิไปบึงกาฬวะติ
แม่น
เอาให้แม่ไปนำแหน่แม่มีธุระ
บ่ไปซั่น
โอ๊ย พ่อใหญ่เหี่ยว ข้อยสิไปสตูมื้อนี้หั่น เจ้าอั่นอยู่เรือนนั่นให้มันแล้วทุมันทั่วเด้อเวียกอะเรือนเวียกซ่านนั่นผ้าก็ไปซักให้มันแล้ว พุ่น สองกะละมัง ผ้านั่น แล้วก็ถ้วยพวกนั้นล้างออกอันหม้อแหกแตกกระโปงเขาตั้งไว้มื้อนี้ล้างออกมันเบิดเด้อ ล้างออกแล้วก็ไปตัดหญ้าตัดคาทั้งพุ่น ไปตัดแต่งต้นไม้ต้นไหลให้มันงามสะอาดหูสะอาดตา อย่าให้ข้อยได้เว้ายากอย่าให้ลำลีลำไร เกิดเป็นคนจะมักให้คนเว้าหลายเฮ้ย โทษซะ
ไปแล้วบ่แม่เฮา
เออ เดี๋ยวแม่ไปเปลี่ยนชุดกันนะ
โอเค ขอถ่ายอยู่นี่เด้อ
เออโอเค
เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้เลาคือฮ้ายเจ้าคักเดี๋ยวพอ เจ้าไปเฮ็ดอิหยังให้เลาสูน
โอ้ บ่ได้เฮ็ดอิหยังนี่ล่ะ
โอ้ยเนาะเลาก็ใส่เจ้าคักโพดเนาะ ด่าอยู่แป๊บๆๆๆๆอยู่
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกกุหลาบเอ้ย ได้เมียบ่ด่ากะส่ำเลี้ยงหมาบ่เห่านั่นล่ะ
เนาะ ได้เมียบ่ด่ากะส่ำเลี้ยงหมาบ่เห่า
เออ
โอ้ <laughs> ไปเว้าดังให้เลาได้ยิน <laughs> เลาสิฮ้ายเจ้าอีกเดะ
ว่ายามอยู่ก็บ่เว้าเลยเนาะ
ได้ยินบ่ล่ะ
ยามมันอยู่เฮาก็บ่เว้า
พ่อสิไปไสนี่คือแต่งตัวนี่ค่ะ
โอ้ยว่าสิเอาอั่นเครื่องไปซ้อมพุ่น
โอ้บ่เออเอาซั่น
เออ
เวียกบ่แล้วเลากลับมาเลาสิจ่มอีกเดะ <laughs>
จมก็บ่ปากล่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ก็อีหลีนั่นล่ะ แต่เมียบ่ด่าก็ส่ำเลี้ยงหมาบ่เห่านั่นล่ะ เออ